สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel
WatchWhy Channel
วันนี้
ใช้ใจเขาพูด
กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่าปรบมือค่ะ กับการเปิดตัวศิลปิน
เดบิวต์เดบิวต์
เดบิวต์ศิลปิน
หน้าใหม่ของ RISER
ใช่ค่ะ กับ JASPER ก็ต้องทำอยู่แล้วปะ
เออ
จริงเห็นทุกคนมาเม้นมีมีทุกคนแบบมี quote tweet แบบแท็กเราไปด้วยอะไรเงี้ยว่า
สายไอดอล
รออยู่นะรออยู่นะ
มาแล้วนะคะกับ JASPER แรงอีกนิด
เออ
นิดเออ
มาแล้วจ้า
แต่ดูจากภาพที่ปล่อยมา
แรงมาก
แรงมาก
ไม่ใช่แรงอีกนิด
ไม่ใช่แรง
จริง
แต่แรงมาก
<sighs>
ไป
อิ่มอกอิ่มใจ
อยากดูมาก
อยากดู
กันสุดๆ หลบ spoil สุดฤทธิ์
สายไอดอลแบบแข็งแรงมากนะคะ
จริง เออ
จริง
ต้องไปดูสัก
ไปดูกันดีกว่าค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราเลยนะครับฝาก
กดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist exclusive for member จ้า
จ้า
และยังมีปุ่ม super thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ซุปเปอร์แตง
ครับ
ไปทุกคนไปดูกันเลย
หล่อมาก SADISTIC
โอ้ หล่อมาก
โอ้โห
โอ้ ผิวหล่อมาก
หล่อ
โอ้โหซานต้า
หล่อมาก
จุง ว้าว โอ้ย
โจ้
จุงหล่อมาก
เสียงเพราะมาก
อู้ โอ้โห
โหซานต้า
ซานต้าเท่มาก
เขาแบบลายเต้นแบบโอ้โห
ว้าว ว้าว
ว้าว
โอ้ยชุดนี้ดีมาก
ว้าว
main rap main rap
ว้าว
ไม่จุ๊บหล่อ
จุงเสียงเพราะมากเลย
โห
ตาหล่อมาก
โห
ว้าย
คุณอู๋แบบเลิศมาก
พี่หูสักด้วยเหรอ
ใช
พี่หูสักด้วยเหรอ
่ โอ้
เออเบรกแดน
ว้าว มีเบรกแดน โอ้ โอ้
ฮะ
เว้ยดีอ่ะ
ว้าว เออ
ว้าว บีทมันเปลี่ยนแล้ว
ใช่
โอ้ย
อืม อืม
เต้ยจะร้องไห้แล้วทุกคน
โห โห
ซันต้าหล่อเนาะ
มาก
หน้าเขาแบบไอดอลมากเลยอ่ะแบบพุ่งออกมาเลยอ่ะ
จริง เขามี inner ดีมาก
เขาจิกเขาตามกล้องตลอดเลยอ่ะแบบตาเขาอ่ะ
จริง
เฮ้ยดีมาก
จะขอแกมมี่มาละ โอ้ซานต้าหล่อมากให้ตายเถอะ
ดีมาก
Project Jasper
แรงอีกนิดบ้าอะไรเนี่ย
ขออีกนิด
ขอเพลงวอนนะคะ ขอทำเพลง ถ้าเกิดว่าจะปล่อยซิงเกิลหน้าขอเพลงยาวหนึ่งชั่วโมง
และขอเบื้องหลังอีกสามสิบชั่วโมง
สามสิบชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
แม่เราจะ react แบบตายนะ เพราะว่า ช็อกมาก ในเมื่อเพื่อนยังอีกอยู่เราขอไปก่อน คือทุกคนดีมากจริงๆ
ดีมาก
คือเอาจริงๆมันเหนือความคาดหมายเรามากๆเลยเพราะเราเห็นน้องๆทุกคนน่ะในฐานะนักแสดงมา
ใช่ นักแสดงถูก
แต่ก็รู้แหละ
ตลอด
ต้อง
ว่าเขามี passion ใน่การที่จะแบบ
ใช เราเคยเห็นน้องร้อง
เต้นร้อง
เออน้องเต้นผ่านแบบ
cover
story นู่นนี่นั่นหรือว่าเห็น
จริง
เออ
เป็นแบบ cover นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย
หรือไม่ก็เราพออ่ะก็รู้ประวัติมาบ้างว่าอ่ะมีมีมี
ใครชอบอะไรยังไง
train มีฝึกบ้างอย่างตัวแซนต้าเนี่ยเขาก็เคยไปรายการอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าใช่ไปประกวด
อืม
ใช
ก็พอรู้ว่าแต่ละคนอ่ะเขาจะมี
่
skill แต่ว่าด้วยภาพจำของเราอ่ะคือเขาคือนัก
ถูกต้อง เออจะเห็นเขาเป็นนัก
ใช่เขาคือนัก
แสด
แสดง
งแต่พอ
แสดง
การ
อันเนี้ย
ที่เห็นเขาได้มารวมตัวกันเป็นแบบเหมือนแบบบอยกรุ๊ปอะทุก
ไม่ไหว special project
โปรเจกต์
คน
เออ
เออ มันรู้สึกแบบเฮ้ย มันมันได้มากเลยนะ แล้วมันสามารถ
ดีใจอ่ะ
ไปต่อได้แน่ๆถ้าเขายังจะทำต่ออะ
อืมดีใจดีใจที่ได้เอาความสามารถในอีกด้านหนึ่งมาออกมาใช้ออกมาแบบให้ทุกคนได้เห็นเนาะ
ถูกต้อง จริง จริงในฐานะแบบจากที่น้องเป็นนักแสดงอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเขายังมี passion ในการทำ
ทำอย่างอื่นด้วยอ่ะ
อะไรแบบเนี้ย
แล้วทำได้ดีเนาะ
ใช่เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นการรวมทีมที่ค่อนข้างจะลงตัวมากเลยสำหรับแบบ
อืม
ทั้งร้องทั้งเต้นในครั้งนี้อะ
ใช่
จริง
เราว้าวกับทุกคนเลยอะ
เหมือนทุกคนมี passion มีความสนใจในด้านนี้ที่เหมือนกันแล้วมันก็เลยเหมือนแบบเป็นกลุ่มก้อนที่แบบมีศักยภาพ
ถูก ใช่
ใช่
อ่ะ
อันเนี้ยคือเซอร์ไพรส์มากกับการกับการกับกับเคมีของโปรเจ
จริง
ทั้งสี่คนเนาะ
กต์เนี้ยเนาะ คือเรารู้สึกหนึ่งเลยนะ เราเรารู้สึกว่าทั้งสี่คนอ่ะ มีรูปร่างที่ค่อนข้างที่จะเท่ากันอ่ะ
ใช
เพ่ราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นสี่ visual ตอนที่แบบว่าเป็นเฟรมที่อยู่ด้วยกันอ่ะทั้งสี่คนอ่ะ
เป็นเฟรมที่เป็นเฟรมที่ทุกคนลงตัวและไม่ได้มีแบบดึงไม่ได้มีใครดึงสายตาแบบคนเดียวอ่ะ
ใช่ เราไม่รู้จะจับตามองใครดีอะทุก่คน
ใช
จริง
มันละลานตาเป็นสี่คนที่ละลานตา
คือ
อืม
จริงเธอโอ้ยดีมากเลย
เออชอบนะคือมันมีจังหวะที่แต่ละคน
เพลงสนุกด้วย
เออได้ออกมาโชว์ศักยภาพของตัวเองแล้วเราด้วยความที่เขาอาจจะเป็นนักแสดงอยู่ด้วยเรารู้สึกว่าน้องมี inner ดีมากเลยใน่การแบบจับกล้อง
ใช่ inner อินใจอ่ะ ใช
ใช
ใช้สาย่ตาอะไรอย่างเงี้ย
คือ คือเอาประสบการณ์การแสดงการใช้สีหน้าสายตา
อืม
ถูกต้อง
มาถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของเพลงผ่านภาพใน
เออ ใช
จริง
เอ็มวี
่
อะไรอย่าง
เออแล้ว
ทุก
เงี้ย
ก็เพลงก็สนุกอย่างที่พี่เต้ยว่า
คนเลย นี่เซอร์ไพรส์แบบอู่มากเพราะว่าคืออีกสามคนที่เหลือรู้แล้วว่าเขามีแบบเหมือนมีประสบการณ์มีความสนใจแต่ว่าแบบอย่างอู่อะแบบอุ๊ยดีมากอะแบบคือพอเพิ่งรู้ว่าเพื่อนบอกว่าเอ้ยน้องก็ชอบแบบเต้นเหมือนกัน
ชอบเต้น เออ ใช่คือคือหลังๆอะเราเห็นน้องแบบ
เขาอยู่ด้วยกันใช่ปะ
ใช
อยู่ด้วยกันแล้วน้องอะเต้นลง
่
story อะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็แบบเต้นอยู่ด้วยกันแล้วแล้วที่เขาตีลังกาเราเคยเห็นเขาว่าเล่นกับปอนแต่เรานึกว่าเขาเล่นเล่นกันแสดงว่ามันก็เกิด
cover TikTok ท่านี้เลยเหรอ
โปรเจกต์นี้มาสักพักนึงแล้วนะที่เขาแบบดันให้พี่อู๋แบบตีลังกามวนหน้าอะไรเงี้ยซึ่งก็ก็คงจะเกิดการซักซ้อมมาประมาณนึงเลย
พังแล้ว เออเออเออ อืม
เนาะ
เพราะว่ามันก็ดูเป็นท่าที่ยากอะทุกคน
เออใช่ สำหรับจุงกับปอนแล้วก็เห็นแบบเหมือนผลงานแบบมาเซิร์ฟเซิร์ฟใน
เอ
เออในไล
อะไรนะ
อ
เคฉ่ำอะไรอย่าง
ชามชามอันนั้นก็
ใช
เงี้ย
ฉ่ำ
่
แล้วก็ฉ่ำมาก
ใช่ไหม
จริง
คืออันนี้ก็คือแล้วอย่างส่งตัวซานต้าเราก็เห็นว่าอ่ะน้องไปประกวดนู่นนี่
เห็นแล้วน้องไปประกวด
ไม่แต่
นั่นมา
โอ้
รู้เลยนะ
เนาะ
แล้วก็เห็นน้องเต้นมาตลอด
ว่าแบบอย่างเราแบบดูเกาหลีกันมาเยอะอะพอแบบเหมือนเห็นน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบเออรู้เลยว่ามันจะต้องผ่านคนคนคนนี้จะต้องเหมือนผ่านกระบวนการอะไรมาสักอย่างใช่
การฝึกฝนของเกาหลี
คือแบบมาดูออกอะ
ลายมันเป๊ะมากจริง
อืมลายมันแบบลายแบบ ลายท่าเต้นมันแบบปึกปักปึกปักแล้วน้องแบบใส่ต้องใส่ตาแบบโหเออว่ะ
จริง ใช่ ตามกล้องสุดเนาะเออ
ไอดอลแบบ ทรงไอดอลเลยอะ
คือ คือทุกคนมีความ visual หมดเลยแล้วก็มีศักยภาพในด้านอื่นๆด้วยอ่ะ
อืม มันเลยส่งให้แบบเออเป็นกลุ่มก้อนที่ที่ดีอะ
ใช่ถือว่าแบบดีแล้วลงตัวมาก
จริงถือว่าอันเนี้ยคือเกินความคาดหมายเรามากๆ คือแบบเซอร์ไพรส์มาก
เออ
เรารู้
อยู่ๆก็ปล่อยมาป่ะ
รู้สึกเลยว่าแบบ
เออ
ว้าวซ่ามาก แล้วแบบตลอดทั้งการดู เอ็ม วี อ่ะ ไม่มีได้พักหายใจเลย คือมันเซอร์ไพรส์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 ตลอด
ว้าวตลอด
ดีมาก
ว้าวตลอดจริง
เนาะ เราชอบ production มากเลยนะ เราชอบ
อืม
อืม
แบบเออความแสงสีเสียงอลังการใน
เขาจัดเต็มนะ
เขาจัดเต็ม
ในในฉากในเซตที่ถ่าย เอ็ม วี อ่ะ
เออ
เสื้อผ้าหน้าผมคือทุกคนหล่อมาก
เป๊ะปังมาก
จริง แล้วแบบคือพอทุกคนแบบตัวสูงโปร่งสูงใหญ่อะ
ใช่ใช่ figure เขาดีอ่ะ
แล้ว แล้ว figure เขาเนาะแล้วแล้วเป็นแล้วแบบเสื้อผ้าได้ได้โชว์ body
โอ้
ได้โชว์ท่าเต้นแบบได้โชว์ขาโชว์แขนยาวๆ
คุณ
อืมตรง
เลยอย่างเงี้ย
พระมาก
คอนเซ็ปต์เลย
คุณพระสุด
เนาะ
จังหวะปอนคุณพระมากจริงๆคือแบบ เราเห็นรูปในน้องน่าจะลงใน ไอ จี ไหมนะที่ที่
อืม
หันหลังใช่
ถอดเสื้อแหละแต่หันหลัง
เออ
อันนี้คือตกใจ
หันหน้า
แม่เอาจริงๆท่อนปอนอะฉันฟังไม่ออก เพราะอะไร
แรปแรปพอกรีดไง
ไม่เพราะเพื่อนกรี๊ด
เออ
ฉัน
<laughs> ทุกคนฉันแบบ
กูก็พยายามฟังน้องร้องเพลงแต่กูก็กรีดไง
ฮะ ใช่คือทุกคนกรี๊ดไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปปั่นวิวเราจะกลับไป
ใช่แน่นอน
stream แน่นอนจะไปฟังน้อง
เออ
แจสเปอร์พวกเรามันก็แคสเปอร์เออ
ร้องอีกเยอะๆเออไม่รู้
เออ
เป็นผีเออกูตั้งเองก่อนผีน้อยแคสเปอร์ปั่น
เขามีชื่อแฟนหรือยังแต่ว่าเราเป็นแคสเปอร์ไปก่อน
เออ
วิวไปก่อนนะคะ
ทุกคนคือแบบดีมากจริงแต่เรารู้สึกว่าแบบอะอย่างปอนเนี่ยเราอะเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นเสียงแบบโทนแบบทุ้มต่ำ
ทุ้มต่ำ
ตาม
แต่มีเสน่ห์มาก
แล้วพอแล้วพอเป็นแบบพอเป็นแรปก็คือแบบเท่ม
เมนแรป
เท่มากคือมีเสน่ห์มากจริงๆอะแล้วเสียงของแต่ละคนอะมันมีความแตกต่างกันอะ
าก เนาะ
อย่างพี่จุงก็เสียงแบบเสียงเขาเสียงเหินสูงได้เลยอะแบบ
เธอจุงหล่อจุงหล่อมาก
จุงเสียงออกสูงสูงซันซันต้าเป็นแบบเสียงแบบ
จุงเสียงสูงเออจุงเสียงดี
ฉันน่ะก็แรปด้วยนะ
ใส
เนาะพี่อู๋ก็จะเป็นเมนร้องเมโลดี
ๆพี่อู๋
้
อืม
ก็เสียงเพราะเหมือนกันเป็นเสียง
เธอพี่อู๋
กลมกล่อม
นุ่มๆ
สวาวมากเปิดมาเป็นพี่อู๋แล้วเสียงเพราะมาก
กลมกล่อม เอ อ
เพราะจริง
จุงก็เสียงดีมากแบบ
โอ้ยดีอ่ะ
ซานต้าคือ inner แบบ
ขออีกสิบ เอ็ม วี ได้ป่ะแบบเวอร์ชั่น
เออเวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ย
เออ SADISTIC เวอร์ชันที่หนึ่งถึงสิบ
จริง ทุกคนคืออาร์ตดีจริงๆอันนี้คือเป็นเพลงแรกที่น้องปล่อยออกมาในโปรเจกต์นี้แล้วแบบอึ้งว้าวซ่าเรามั่นใจว่าถ้าไปต่อคือไปต่อได้แน่นอน
คอนค่ายคอนค่าย
จริง
คอนค่ายต้องม
จริง
คอนคาย
จริงทุก
า
ต้องมาแล้ว
คนเป็นกลุ่มที่ลงตัวมากๆเลยอะอยากอยากจะให้แบบเขาได้ทำสิ่งที่เขารักและเขาชอบไปอีกนานๆอ่ะ
ใช่แล้วอยากอยากให้มีผลงานออกมาอีกเยอะๆนะคะเพลง
จริงเป็นกำลังใจให้เนอะอืม
ต่างๆลดมากอ่ะ
เย้ไม่รู้จะอวยยังไงแต่เดี๋ยวกลับไปตามฟังให้มันแบบซึมเข้าไปในหัวอีกแน่นอนเพลงดีจังหวะดีนะ
จริง ใช
เออเมโลดี้
่
จังหวะดีเลยเมโลดี้มีมี
ดีด้วย
beat ที่เปลี่ยนไปแล้วรู้สึกว้าวกับมันมากอะไรเงี้ยเออซึ่งเลิศมากจริงทุกคนเฮ้ย
จริง
ติดตามให้กำลังใจน้องๆ JASPER กันต่อไปนะคะทุกคน
ใจเต้นตึกตึกดูดูแล้วแบบใจเต้นตึกตึกนะทุกคน
นั่นแหละทุกคนนะคะฝากด้วยค่ะ
เย้ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเยอะๆนะคะทุกคน
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ย
ย